โชฟ้าเก่าๆนะ เต็มเลยนะ นี่
ต้นแปลง ต้นแปลงสนามอ่ะ
ลูกพี่ ลูกพี่
ไปโดดอ่ะ
สูบยางนะฮะ สูบยางหน่อยครับผม
ไปเล่นสนามรถอ่ะ
สนามรถที่ไหน
นุ่มเกินนี่เลย
เราจะลองไหน
แต่ว่าไปลองแล้ว
เอากันเนี่ย
ดุมบ้าเลยแล้ว
โอ้โห เอากันเนี่ยไปลองแล้วเหรอ
โดดแล้วไปเล่นไงไอ้โดมอ่ะ
ฮะ
วันนี้ขอไปเล่นป่ะนะ
มีคนเล่นอยู่เหรอ
ให้อ่านไปปิ้วในหนึ่ง
เอ
ก็สร้างเอ็มต่อแต่ว่าไปลองกัน
อ๋อที่ห่านกันฮะเหรอ ไอ้มาสูบยางนะแล้วก็เดี๋ยวไปธุระกัน โอ้โหนี่ครับผม ยอดเลยครับ มีไฟเรียบร้อย
โอ้ยโหดมาแล้วเลย
โคตรแรงอ่ะเพื่อน
โอ้จับอะ
นี่ฮะ
แตะมาละ
ถ้วยการันตี
นี่ก็กระโดดโดน
อันนี้รถไฟก่อนอ่ะ
เนี่ย จะขาย25,000
อ๋อ เดี๋ยวยืมรถคันนี้ไปเล่นกันเนอะ ถ้าแล้วนะ
ดุมแตกนะ ไปซอกซื้อดุมใหม่
แตกเลยเหรอ
ไปโดดเนินอ่ะ
เออดูแตกเลย
อะไรครับ
โอ้พังเลยนะครับผมเพื่อน นี่ครับผม
ถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
<laughs> เดี๋ยว สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับผมหนุ่ม YNP ครับผมและวันนี้ผมอยู่กับพี่เบนซ์นะฮะเบนซ์บางหวันฮะไม่ได้เจอเขานานนะครับผมนี่ครับผมเพื่อน <laughs> ไปไหน อันนี้ทักทายเพื่อนหน่อยนี่ครับผมสูบลมให้พี่หน่อยครับผม
เนี่ย
นี่ฮะโอ้โหพี่เบนซ์นะ
ผมวางมือมาเป็นช่างซ่อมรถแล้วครับตัวนี้
นี่ครับผมนึกว่าพี่เบนซ์หายไปไหนนะครับผมอันนี้เขาก็มาอยู่กับเพื่อนเขานี่เองนะฮะ นี่พี่เอ็มฮะโมดิฟาย นี่ครับผม
เอาเต้นยงๆไว้บ่
โอ้โห เดี๋ยวไปโยกที่ไหนก็
ไปที่สนามอ่ะ
เคลื่อน มั้ย
รถไปถ่ายคลิปอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น โอเคเพื่อนถ้าอยากเห็นผมไปลองรถนะฮะหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์วิบากอะไรบางเนี้ยเดี๋ยวทักผมมาได้แล้วก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะพาพี่เบนซ์จะพาผมไปลองรถครับผมรถแต่รถผมไม่แรงนะรถผมบอกเลยว่าเครื่องยังไม่ได้ทำเนาะเครื่องเดิมๆ เครื่องเดิมๆเลยกากมากนะเครื่องนี่แบบกากโคตรกากอะเพื่อนดูดิ
น้ำมันเยอะ
<laughs> ดูนะโคตรกากอะเพื่อนก็คือยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมแล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยรถพี่หนุ่มเนี่ยทำไอ้นี่มาใช่ไหมโอ้โหนะฮะก็อันนี้แค่ผมให้ดูท่อแล้วกันท่อก็ยังแบบนี่ซื้อเข้ามานะ เก่าๆเองนะครับผมเนี่ย แบบแต่งไปเรื่อยไปเรื่อยอะครับผม นะครับผมถ้าใครจะเห็นอยากจะเห็นผมโมรถแบบไหนนะฮะก็ลองคอมเมนต์ดูมาเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมแต่วันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปอีกที่หนึ่งนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่อง YNP ครั้งแรกนะฮะ ผมก็จะพาเพื่อนๆไป สำรวจครับผม <laughs> แต่สำหรับเพื่อนๆที่เคยดูผมอยู่แล้วในเรื่องของสำรวจ อะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะชินแต่เพื่อนๆบางคนที่เข้ามาจากช่อง M PENG C ก็จะไม่รู้ว่าผมเป็นแนวสำรวจนะฮะแล้ววันนี้ครับเดี๋ยวผม ติดต่อบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านร้างนะครับผมอีกหลังหนึ่งซึ่งติดต่อเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจให้เพื่อนๆดูนะหลังจากนี้เดี๋ยวไปตามผมเลยนะฮะไปสำรวจแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมรอเรียบร้อยแล้วผมมาเติมยางแล้วก็ใครอยากจะเห็นผมเล่นรถอะไรประมาณนี้นะก็ทักผมมาได้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านร้างเลยนะครับไป สุดยอดเลยเพื่อนโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยบ้านร้างกันเลยตามผมมาเลยครับ โหครับผม โอเคเพื่อน ตอนนี้ผม ถึงที่บ้านร้างแล้วนะครับผม โอ้โห เสียงนกเลยครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ เข้ามาสำรวจดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับผม โอ้ เป็นบ้านไม้นะ นี่ครับผม แต่ไม่มีใครอยู่นะเพื่อนนะดูจากสภาพรอบๆนี่เปื้อนหมดนะนี่ครับผม เสียงนกเยอะเลย โห นี่ โหเนี่ย แต่เขาล็อกแจไว้นะ โอ้โห เท่มากครับผมเหมือนหนังจีนเลยนะ นี่ผม ประตูเขาเหมือนหนังจีนเลย แล้วก็จะใช้ไม้แบบนี้นะโอ้มีลานนั่งด้วย นี่ผม แต่ไม่มีใครอยู่นะเพื่อน นี่ก็น่าจะโดนแบบฝนหรือว่าอะไรเนี่ย ลมพัดเสียหายนะ แต่ถ้าดูแลหน่อยนึงก็น่าจะอยู่ได้เลยครับ โอ้โห สวยเลยเพื่อน ไม่แน่ใจว่าเปิดได้หรือ โอ้ เปิดได้เว้ย โอ้ นี่ครับผม เป็นห้องโล่งๆนะไม่มีอะไรนะ โอ้แต่ตอนกลางคืนน่าจะ ใช้ได้เลยนะเพื่อน นี่ เป็นห้องน้ำนะ เนี่ย นี่เป็นเหมือนห้องครัวนะที่เขาทำอาหาร เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลองขึ้นไปสำรวจข้างบนดู แต่ไม่มีใครอยู่นะเพื่อน นี่ครับ โอ้โห เสียงนกเสียงอะไรร้องเต็มเลยนะเพื่อน ทั้งหมดนี่เป็น ห้องน้ำนะ นี่เป็นเหมือนห้องทะลุไปห้องนอนหรือเปล่า นี่เป็นประตูน่าจะเป็นห้องนอนนะเพื่อน โอ้เนี่ย โซฟาเก่าๆนะ โอ้โห เพื่อน นี่เป็นห้องนอนนะ เดี๋ยวผมจะ ใช้แฟลชช่วยนะเพราะว่าห้องนี้อาจจะมืดหน่อย นี่ ก็เป็นบ้านร้างแต่ ดูก็ไม่ เก่านะแต่เหมือนไม่มีใครอยู่นั่นเองนะ หน้าต่างตรงนี้ก็เปิดด้วย นี่ หน้าต่างตรงนี้ก็เปิด มองไปข้างล่างก็เป็นสวนลำไยรกๆนะ นี่โอ เคผม นี่น่าจะเป็นห้องนอน อันนี้ก็ประตูที่ผม เมื่อกี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม เป็นบ้านไม้2ชั้น ชั้นบนเป็นไม้นะครับ ส่วนชั้นล่างก็เป็นห้องโล่งๆแบบนี้ ตรงนี้ต้องเป็นที่เก็บของหรือว่าอะไรสักอย่าง จะลองเปิดดูนะ โหใช่เลยเพื่อน เนี่ย ปวกขึ้นเลยเพื่อนโอ้โห เป็นห้องใต้ดินนะ เหมือนกับเป็นห้องเก็บของใต้ดินนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะ เปิดไฟให้เพื่อนดูนะ นี่ผม โอ้โห ปวกอยู่ข้างในฮะ เต็มเลยฮะ นี่ผม เป็นห้องใต้ดินแบบนี้เลยนะ แต่ปลวกกินเสียหายหมดแล้วนะ ปลวกใหญ่ด้วยโอ้โห นี่ผมโอ้นี่เป็นซากเรือเก่านะ โอ้ ปวกครับผมปวกรังใหญ่มาก โอ้นะครับผม โอเคผมปิดก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูรอบๆนอกแล้วกัน ปิดประตูนะ เนี่ยผมรอบบ้านก็เป็นประมาณนี้ รอบบ้านก็จะ ตรงนี้เป็นเหมือนหินอ่อนเข้ามาปูไว้นะ แล้วก็มีหิน ตกแต่งด้วยหินนะ เป็นสองชั้นนะครับผม นี่ผม ตรงนี้เหมือนมีรังนกด้วย เนี่ย เหมือนนกมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้เป็น หินแบบนี้มาแปะไว้สวยนะฮะนี่ครับผม ก็เดินไป ดูรอบบ้านนะ โอ้นวดขาได้ดีมากเลยเพื่อน เห็นแบบนี้ นี่ นี่ผม รอบๆตรงนู้นก็เป็นที่นั่งนะ นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นล่าง นี่ผม โอ้แต่เสียดายนะเพื่อนนะ ปลวกเริ่มกินไม้หมดแล้วนะ ไม่มีใครอยู่ก็ประมาณนี้ครับผม ตรงนู้นก็เป็นเหมือนที่เก็บน้ำ เอาไว้ใช้ใน หน้าแล้งหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ที่น้ำไม่ไหลนะ ก็จะทำแท้งน้ำใหญ่ๆไว้ นี่ โอเคครับผมเพื่อนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆครับผมแล้วก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็จริงๆอยากจะให้ผมทำอะไรเดี๋ยวผมพยายามจะทำให้เรื่อยๆนะครับผมแต่วันนี้ ถือโอกาสว่าได้มีโอกาสได้มาสำรวจบ้านร้างก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่ผมชอบเลยทีเดียวสวยนะครับเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพร้อมกับรถคู่ใจเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะเห็นผมไป ลองรถนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ